ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าบรรยากาศที่ตลาดกลางลาดสวายจังหวัดปทุมธานีนะคะที่คุณพิธาลงพื้นที่ไปขอบคุณพี่น้องประชาชนบอกว่าคึกคักมากขอให้ดูบรรยากาศตอนนี้ก่อนเลยนะะคุณอรรถพล
ครับ อ่า
ภิญโญพร้อมอยู่แล้วนะคะคุณอรรถพลเชิญเลยค่ะ
คุณสวิทย์คุณเปรมสุดาคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาคุณพิธายืนยันนะครับว่าตลอดการลงพื้นที่ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้นั้นไม่ได้มีความพยายามที่จะใช้มวลชนเพื่อเป็นเกราะกำบังหรือว่าเกราะป้องกันในการที่จะให้สวโหวตเลือกตนเองให้เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับขณะเดียวกันวันนี้ลงพื้นที่ที่ปทุมธานีก็เพื่อเป็นการขอบคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เลือกพรรคก้าวไกลมาได้ถึงหกเขตด้วยกันครับมาดูบรรยากาศสดๆนะครับที่ตลาดกลางลาดสวายนะครับคุณผู้ชมในขณะนี้ซึ่งเป็นจุดสุดท้ายของวันนี้ที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลจะเป็นการลงพื้นที่เพื่อที่จะขอบคุณชาวจังหวัดปทุมธานีนะครับที่ลงคะแนนโหวตเลือกผู้แทนของพรรคก้าวไกลทั้งหมดจากเจ็ดเขตเนี่ยได้มาถึงหกเขตด้วยกันนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีเหล่าบรรดาแฟนคลับของพรรคก้าวไกลแล้วก็คุณพิธามารออยู่เป็นจำนวนมากแล้วนะครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพตอนนี้ก็คือทุกคนต่างใส่หมวกสีส้มใส่เสื้อสีส้มแล้วก็มีร่มสีส้มรวมถึงลูกโป่งสีส้มซึ่งเป็นสัญลักษณ์ประจำของพรรคก้าวไกลด้วยก็มาแสดงเชิงสัญลักษณ์ว่าจะสนับสนุนคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปคนที่สามสิบนั่นแหละครับขณะเดียวกันเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาคุณพิธาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับก่อนที่จะขึ้นรถแห่เดินทางมาที่นี่คุณพิธายืนยันแล้วก็ย้ำว่าการที่เดินสายลงพื้นที่ในแต่ละจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นที่สุพรรณบุรีที่นครราชสีมาเมื่อ สองสาม วันก่อนนะครับแล้วก็วันนี้ที่ปทุมธานีแล้วก็หลายๆจังหวัดก่อนหน้านี้ด้วยก็ไม่ได้เป็นการที่จะใช้มวลชนหรือว่าใช้ประชาชนเป็นเกราะกำบังนำไปกดดันให้วุฒิสภานั้นเลือกตนเองเป็นนายกรัฐมนตรีแต่อย่างใดแต่เป้าประสงค์ก็คือต้องการที่จะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่สนับสนุนพรรคก้าวไกลมาโดยตลอดนะครับในอีกโค้งสุดท้ายก่อนที่จะเข้าสู่วันที่ สิบสาม กรกฎาคมซึ่งเป็นวันที่จะร่วมโหวตนายกรัฐมนตรีกันครับคุณพิธาเองก็มั่นใจนะครับว่าคะแนนโหวตในขณะนี้จะเป็นไปได้ด้วยดีครับส่วนที่ตลอดทั้งวันนี้หลายคนนั้นพยายามจะสอบถามคุณพิธาว่าหนังสือจากกกตนะครับมาถึงคุณพิธาหรือยังที่จะเรียกเข้าไปชี้แจงกรณีการถือหุ้นสื่อมวลชนหรือว่าหุ้นไอทีวีนะครับเมื่อสักครู่คุณพิธายืนยันว่าไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือว่าที่ทำการพรรคนะครับยังไม่มีหนังสือจากกกตเดินส่งมาถึงที่คุณพิธานะครับแต่ว่าถึงอย่างไรก็ตามแม้ว่าจะส่งมาหรือยังไม่ส่งมาก็ยืนยันว่าพร้อมที่จะชี้แจงอย่างแน่นอนนะครับ รวมถึงการที่จะมีมวลชนเข้าไปให้กำลังใจคุณพิธาที่บริเวณอาคารรัฐสภาในวันที่ สิบสาม ที่จะถึงนี้นะครับก็อย่างที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรคุณมูฮัมหมัดมอมทาบอกนะครับว่าก็ตอนนี้ยังคงเป็นไปได้ด้วยดีแล้วก็จะมีแผนรองรับประชาชนที่จะรอให้การต้อนรับแล้วก็สนับสนุนคุณพิธาอยู่ที่บริเวณหน้าอาคารรัฐสภาในวันที่ สิบสาม ด้วยซึ่งก็มั่นใจว่าจะไม่เกิดปัญหาใดๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าบรรยากาศนั้นเป็นไปอย่างคึกคักแล้วนะครับมีเหล่าบรรดาประชาชนที่ก็สนับสนุนพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับเดินทางมาเตรียมความพร้อมแล้วแล้วก็อีกไม่ถึงเสี้ยววินาทีนี้นะครับหรือว่าอีกไม่ถึงนาทีนี้คุณพิธากำลังจะเดินทางมาถึงที่นี่นะครับแล้วก็จะกล่าวขอบคุณเป็นเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงไม่เกินจากนั้นก็จะเดินทางกลับทันทีนะครับขณะเดียวกันในพรุ่งนี้นะครับก็จะมีแผนการลงพื้นที่อีกก็คือที่จังหวัดสมุทรปราการก็จะไปขอบคุณคนสมุทรปราการด้วยเช่นเดียวกันครับทั้งหมดนี้คือความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นที่นี่ช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ
ขอบคุณคุณอรรถพล ภิญโญนะคะ
นี่รายงานจากตลาดกลางลาดสวายจังหวัดปทุมธานีนะครับคึกคักเป็นอย่างมากเลย
นี่ ปทุมธานี พรุ่งนี้ต่อ next station
Next Station สมุทรปราการนี่ได้สสก้าวไกลยกจังหวัดเลยนะแปดคนแล้วก็เป็นการเดินทางลงพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการเป็นครั้งที่สองของคุณพิธาด้วยที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับเมื่อวานนี้ก็ไปสุพรรณบุรี
สมุทรปราการ อืมอืม ค่ะ อืม ค่ะ
วันนี้ปทุมพรุ่งนี้สมุทรปราการ
โอ้โห หลายคนเลยบอกว่า นี่คือเหมือนกับคุณพิธาเนี่ยเหมือนเหมือนกับไปหาเสียงอีกครั้งหนึ่งอะเหมือนยังไม่มีการเลือกตั้งหรือเปล่าเหมือนไปหาเสียงแล้วโอ้โหพี่น้องประชาชนเรียกว่าด้อมส้มเนี่ยต้อนรับเยอะจริงๆทุกพื้นที่นะคะ
แล้ว แล้วเป็นพื้น แล้วก็ใกล้ๆกรุงเทพมหานครหมดเลยนะครับไม่รู้มีนัยยะอะไรด้วยหรือไม่นะครับ
ค่ะ